สวัสดีค่ะ SP Family พรพรคลิปนี้ มาแวะซื้อโรตีที่หน้าปั๊มปตท.ค่ะ หน้าปั๊มน้ำมันนะคะ นี่เลยขออนุญาตถ่ายเป็นคลิปวิดีโอมาฝากค่ะ นี่มาดูวิธีการทำค่ะ อันนี้ก็เอาแป้งลงทอดในกระทะค่ะ นี่เป็นแผ่นแล้วก็พับให้เป็นสี่เหลี่ยม แม่ค้าก็จะรีดแป้งอันใหม่ นี่นะคะ แล้วก็ฟาดแบบนี้ค่ะ โรตีเขาเรียกฟาดเนาะ ตีแป้งให้เป็นแผ่นบางๆค่ะ พร้อมกับพลิกกลับไปกลับมาแผ่นที่อยู่บนกระทะ นี่แล้วก็อันถัดไปลงไปอีกค่ะ นี่เลยแล้วก็พับมุมทุกด้านให้เป็นสี่เหลี่ยม เป็นร้านรถเข็นเล็กๆค่ะ อยู่ตรงปากทางออกของปั๊มปตท.นะคะ อันนี้ชื่อว่าปั๊มปตท.บางทราย อยู่ตรงข้ามกับแขวงการทางค่ะ จะเป็นร้านรถเข็นเล็กๆ ขายเฉพาะตอนเย็นนะคะ ใครผ่านไปผ่านมา ถนนสุขุมวิทอยู่ติดถนนขอบทางเลยค่ะ หรือจะเติมน้ำมันแล้วก็แวะอุดหนุนน้องเขาได้นะคะ นี่ สามารถจอดรถริมทางนี้ได้ค่ะ จะอยู่ตรงข้ามกับประตู อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของแขวงการทางค่ะ จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับปั๊มปตท.แต่รถเข็นขายโรตีของน้องเขาก็จะอยู่ตรงทางออกของปั๊มปตท.ค่ะ อยู่ริมฟุตบาทเลย นี่วันนี้สั่ง3แผ่นธรรมดา3แล้วก็ใส่ไข่อีก1รวมกันเป็น4แผ่นค่ะ 4แผ่น4ชิ้น โรตี4ชิ้น นี่ค่ะ ใส่ไข่ก็ประมาณนี้ นี่พอได้ครบแล้วแม่ค้าก็จะนำแผ่นกระดาษค่ะที่ใช้ห่อโรตีนะคะ เอามาวางเรียงต่อกันแบบนี้ค่ะ ตามจำนวนแผ่นจำนวนชิ้นของโรตีค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็นำมาวางบนแผ่นกระดาษ ทีละชิ้นทีละชิ้นค่ะ ก็มีการรีดเอาเนยเอาน้ำมันออกด้วยนะคะ นี่ค่ะ เขารีดเนยรีดน้ำมันออกให้ด้วย ทั้งหมด 4 ชิ้น นะคะ ก็จะ โรยหน้าด้วยนมข้น เป็นนมข้นหวานค่ะ
เจอเธอวันนั้นเธอยังไรเดียงสาแต่งกายใส่ผ้าก็เละเด็กๆบอกเลยวันนั้นเธอยังไม่ใช่สเปค เป็นเพียงแค่เด็กอโปโล มองซ้ายมองขวาก็อยู่เหมือนไรโชว์ อยู่โบลนี่ ไอ้เน็ตไปถึงสวง มองปลายมองไกลก็ยังไม่ทุกรัดดู
แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายโรยทับอีกทีหนึ่งค่ะ
พอโตเป็นสาวเธอเปลี่ยนจากดำมาเป็นขาว
นี่ ก็จะโรยน้ำตาลทรายโรย
เป็นไฟ
นมข้น
เปลี่ยนจากกายามันกาสันทำหวั่นไหวยามยิ้มออกไปไกลๆก็หลงรัก
ทุกแผ่นเลยค่ะ เสร็จแล้วก็พับ แล้วก็ม้วน
พี่บ่าวมาเซลมากไม้เบาๆน้ำไหลไหล
แล้วก็ปิด หัวปิดท้ายแบบนี้ค่ะ
ชูสันส่วนอยากอยู่ในตาพี่บ่าวมัน
นี่ขั้นตอนการ
นี่เวอร์นางฟ้าชัดๆ
ห่อโรตีค่ะ
ถ้ารู้แล้วว่าน้องงามแท้แล้วพี่บ่าวจะแวะเอาหัวใจไปส่งแต่ก่อนเธออยู่เหมือนจงและจะให้พี่ลงกับเจ้าได้เช่นไรตอนนี้มองแค่มองไกลแล้วจะมองมุมไหนก็ถูกใจพี่บ่าวคิดถึงจนลืมกินข้าวบอกเลยว่าสาว สาวถ้าไม่ได้เจ้ามาเป็นแฟน
นี่ก็เสร็จเรียบร้อย นี่น้องบอกว่าอันที่ทำตำหนิฉีกกระดาษไว้คือ ชิ้นที่ใส่ไข่ค่ะ นี่มาดูอีกรอบนะคะ ฝากร้านกันอีกรอบอยู่ตรงทางออกของปั๊มปตท.ติดถนนสุขุมวิทเลยค่ะ นี่ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ